If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ชาก้าไม่หวั่นเสียงวิจารณ์ แม้โดนหนักกว่าใครเพื่อน กองกลางไอ้ปืนใหญ่ประกาศชัด ไม่หวั่นเสียงวิจารณ์จากภายนอก แม้ว่าเขาจะโดนหนักกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่น กานิชาก้ากองกลางอาร์เซนอลบอกชัด เขาไม่หวั่นเสียงวิจารณ์จากภายนอก และเชื่อว่าคนเหล่านั้นจงใจวิจารณ์เขามากกว่าคนอื่น ห้องเครื่องทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ตกเป็นเป้าโจมตีอีกครั้งในซีซั่นนี้ ทั้งในจังหวะโดนใบแดง และเล่นพลาดจนทีมเสียประตู อย่างไรก็ดี เขามองว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น คุณต้องอยู่กับเสียงวิจารณ์ในโลกฟุตบอล แต่มันต้องมีขอบเขตบ้าง ดาวเตะวัย 28 ปีกล่าวกับบริก นักเตะคนอื่นก็โดนใบแดง แต่พวกเขาไม่ถูกวิจารณ์หนักเท่าผม บางครั้งผมก็รู้สึกว่ามีความจงใจที่จะเล่นประเด็นผมให้ใหญ่เกินความเป็นจริง แต่มันทำร้ายผมไม่ได้ ผมเอาชนะมันได้ และครั้งนี้มันทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น กาหน้ากับลำเรียกปาเต 16 แข้งปืนที่ถูกเรียกไปรับใช้ทีมชาติสัปดาห์นี้ สโมสรอาร์เซนอลจะมีนักเตะทั้งหมด 16 คนที่ถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติ ในช่วงโปรแกรมทีมชาติที่มีคิวฟาดแข้งตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ถึง 31 มีนาคม ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของอาร์เซนอลจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านรับหงแดง ในวันเสาร์ที่ 3 เมษายน ผู้รักษาประตู คาวไฮ รูนาอเล็กซ์ รูนาสัน แบรนเลโน กองหลัง ดานิเอลบัลลาด เคลแรนเทียนี เซดดิกซัวเรส คอนสแตนตินอส มาโปรปานอส เซอัตโคลาซินัส กองกลาง มาตินโอเดการ์ด โมฮัมเหม็ดเอลเนนี กานิชาก้า โทมัสปาเต เอมิลสมิธโร กองหน้า บูคาโยซาก้า นิโคลัสเปเป้ ปีแอร์มริกโอบามยอง เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ทวงพื้นที่ท็อปโฟร์ 5 แข้งสอย้ายมาร่วมทัพอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ เปิดลิสต์ 5 แข้งดังที่มีโอกาสย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อเข้ามากู้วิกฤตในการช่วยทีมมีลุ้นกลับไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้ง ซีซั่นนี้ทีมของมิเกลอาร์เตต้ามีผลงานที่ drop ลงไปอย่างน่าใจหาย โดยเคยถึงขั้นหล่นไปรั้งช่วงล่างของตารางมาแล้ว ก่อนจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง จนไต่ขึ้นมารั้งที่ 9 ของตาราง และโอกาสที่ลุ้นติดท็อปโฟร์ดูเลือนลางลงไปทุกขณะ ซึ่งจะทำให้พวกเขาต้องพลาดลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นปีที่ 6 ติดต่อกันแล้ว ขณะที่ความหวังเดียวในตอนนี้ นั่นคือการลุ้นแชมป์ยูโรปาลีก หลังจากพวกเขาทะลุเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย แน่นอนว่าหลังจบซีซั่นนี้ อาร์เตต้าจำเป็นต้องจัดการเสริมทัพผู้เล่นเข้ามาเพิ่มเติม เพื่อพาทีมกลับไปประสบความสำเร็จอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ และนี่คือ 5 แข้งที่มีโอกาสสูงที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม อุเซม อาอูอา ชื่อของ อาอูอา เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลมาแล้ว โดยทีมของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อเขาอย่างเป็นทางการไปแล้วด้วย หลังจากเสนอที่จะจ่ายค่าตัวราว 32 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,280 ล้านบาท แต่ก็โดนลียงปฏิเสธทันควัน เพราะ OL ตั้งค่าหัวของแข้งวัย 22 ปีเอาไว้ที่ 55 ล้านปอนด์ ประมาณ 2,200 ล้านบาท ก่อนที่สุดท้ายจะกลายเป็นโทมัส ปาเต ที่ถูกดึงตัวมาร่วมทีมแทน ดาวเตะวัย 22 ปี เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมานานแล้ว หลังทำผลงานโดดเด่นให้กับทัพ OL โดยคาดว่าอาร์เซนอลเตรียมปล่อยตัวมัตติโอเกนดูซี่ ที่ย้ายไปโชว์ฟอร์มได้ดีกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินด้วยสัญญายืมตัว รวมไปถึงลูคาส ตอเรล่าที่ปล่อยไปให้กับทีมตาหมียืมใช้งาน เพราะฉะนั้น RUR น่าจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่จะมาเติมเต็มในจุดนี้ มาร์ติน โอเดการ์ด เรอัลมาดริด โอเดการ์ดวัย 22 ปี ย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวจนถึงจบซีซั่นนี้ ก่อนจะทำผลงานน่าประทับใจ ทำไปแล้ว 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ และกลายเป็นขุนพลเอกในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้าไปเรียบร้อย โดยที่กุนซือชาวสเปนิชก็หวังที่จะให้นักเตะย้ายมาอยู่กับทีมแบบถาวรในอนาคตด้วย หากสุดท้ายอาร์เซนอลสามารถเจรจาค่าตัวกับทางราชันชุดขาวได้อย่างลงตัว ก็คงไม่ใช่เรื่องยากที่จะได้เห็นมิดฟิลด์ชาวนอร์เวย์ย้ายมาสวมเสื้ออาร์เซนอลแบบถาวร เนื่องจากตัวนักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของซีดานอยู่แล้ว แถมตัวนักเตะเองก็กำลังรู้สึกแฮปปี้ในการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก เมมฟิส เดอปาย โอลิมปิกลียง นับตั้งแต่ที่กองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ย้ายจากแมนยูไปอยู่กับโอลิมปิกลียง เจ้าตัวก็กลับมาระเบิดฟอร์มโหดได้อีกครั้ง โดยในซีซั่นนี้ยิงไปแล้ว 15 ประตู กับทำอีก 9 แอสซิสต์รวมทุกรายการ แน่นอนจากฟอร์มดังกล่าวทำให้เขาตกเป็นข่าวกับยักษ์ใหญ่หลายทีม โดยเฉพาะบาร์เซโลนา แต่ก็มีรายงานว่าเจ้าตัวก็ตกเป็นเป้าหมายของมิเกล อาร์เตต้าเช่นกัน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่พวกเขาจำเป็นต้องเสริมทัพ หลังจากอเลซองเดลากาเซตมีข่าวลือในการย้ายออกจากทีม รวมถึงปีแอร์อเมริกโอบามยองที่ฟอร์มตกลงไปอย่างมาก ซึ่งการได้เดอปายมาจะช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องการทำประตูได้ไม่มากก็น้อย ดานี่เซบยอส เรอัลมาดริด มิดฟิลด์ทีมชาติสเปน ถูกอาร์เซนอลยืมตัวมาจากเรอัลมาดริดเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้ว หลังเจ้าตัวไม่อยู่ในแผนการทำทีมของซีดาน และก็มาทำผลงานได้ดีกับทัพไอ้ปืนใหญ่ ดาวเตะวัย 24 ปี ลงเล่นไปทั้งสิ้น 68 นัดให้กับอาร์เซนอล และเป็นขุนพลเอกในแดนกลางในยุคของมิเกลอาร์เตต้า ซึ่งเจ้าตัวสามารถปรับตัวเข้ากับระบบทีมได้เป็นอย่างดี ซึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นโอกาสที่เหมาะสมของอาร์เซนอลที่จะยื่นข้อเสนอดึงตัวมาร่วมทีมแบบถาวรเสียที โดยไม่ต้องเสี่ยงไปดึงกองกลางรายอื่นเข้ามาใหม่ นอกจากนี้ค่าตัวของเซบยอสก็ไม่ได้สูงจนเกินไป ทาริกแลมตี้ ไบรตัน แบ็คขวาวัย 20 ปี แจ้งเกิดเต็มตัวในซีซั่นนี้ หลังย้ายจากเชลซีมาร่วมทัพนกนางนวลตั้งแต่ปี 2020 และติดทีมชาติอังกฤษ รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีไปเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับกลายเป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งเนื้อหอมที่มีหลายทีมให้ความสนใจ ซึ่งรวมไปถึงอาร์เซนอลที่มีข่าวพัวพันมากที่สุด สำหรับตำแหน่งแบ็คขวาของปืนใหญ่นั้น เป็นตำแหน่งที่พวกเขาอาจจำเป็นต้องเสริมทัพ หลังจากเอ็กตอร์เบโยรินกำลังมีอนาคตไม่แน่นอน โดยมีข่าวลือย้ายออกจากทีมอย่างต่อเนื่อง โดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงแสดงความสนใจอย่างจริงจัง นั่นจึงเป็นเหตุผลให้พวกเขาต้องดึงแลมตี้เข้ามา หลังจากเซดริก โซอาเรสยังไม่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้